สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยแล้วกันนะครับผมเอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับรถไฟนอกรางอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้นะครับอ่าไปขนหินให้บริษัทโลโม่หนึ่งวันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเดี๋ยวลงไปขุดในเหมืองเลยนะครับผมแล้วก็มากับน้อยเกมนะครับผมน้อยเกมเขาจะขับรถช่างเอี่ยวนะฮะของเราก็คันนี้เพิ่งโมเสร็จนะครับผมนี่รถไฟนอกรางครับไฟโคตรเยอะนะครับผมนี่ไม่รู้ว่ากี่ดวงอ่ะไม่ได้นับนะครับแต่ว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็ใส่กระจกนาซามาด้วยนะครับผมนี่ฮะเห็นไหมทุกคนนี่หลังจากที่เราใส่กระจกเดิมมาหลายวันนะฮะแล้วก็ทำสีใหม่ครับเปลี่ยนดำใหม่ครับผมก็คือรถใหม่นั่นแหละนะเออก็ไม่ต้องอะไรมากมายเอาละเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เหมืองกันเลยดีกว่านะครับหลังจากที่เราเนี่ยนะครับผมไม่ได้เดินทางอ่าไปที่เหมืองเนี่ยหลายวันแล้วนะฮะเราไม่ได้วิ่งงานเหมืองหลายวันแล้วนะเกมเนาะ
ใช่พี่สามสี่วันได้โอ้ชนต้นไม้ละ เมานี่จะชนรั้วแหละแล้วเราไปเทตรงไหนนี่พี่ผมยังไม่รู้ที่เท
ก็อยู่ข้างๆโลโม่ไงวันนี้เราวิ่งงานให้บริษัทโลโม่หนึ่งวันใช่ไหมเขาจะเอาหินไปอันนี้ไงเอาไปบด โอ้แรงว่ะโอ้โหเฮ้ยโคตรแรงเลยว่ะรถช่างเอี่ยวแม่
เนี่ยผมรถช่างเอี่ยวครับผม เดี๋ยวแล้ว เชิบเชิบ เชิบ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  นะทุกคนนะ
แม่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอตัวแรงเรานะครับผมวันนี้เรามากับรถสีขี้นะครับผมนี่ฮะ
<laughs> พี่ไม้เขาก็โอ้โหสุดอะ <laughs> พี่ไม้เขาก็เปิดตัวเจนะ
รถสีขี้อะ <laughs> ใช่ไหมเกม
ขี้มากเลยพี่เหลืองอ้อยเลยแหละเออ ไป
อันนี้คืออ่าโลโม่นะครับผมที่เราจะเอาหินมาส่งนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปในโลโม่นะเราจะวิ่งไปด้านข้างนะครับผม
ไม่ใกล้ไม่ไกลมากครับผมใกล้ๆชิวๆโอ้ย
อันนี้คือทางลงเหมืองนะทุกคนและนี่ก็คือบ้านของเจ้าของเหมือง
ใช่ผมแล้ว
<laughs>
แล้วตอนขึ้นเหมืองนี่แหละเราจะคิดหนักเลยพี่ว่าเราจะขึ้นไหวไหม
เออนั่นดีทุกคนเราต้องใส่มาพอประมาณนะครับผมไม่แบกมากนะครับคลิปนี้บอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะ
ครับผมของเราวันนี้เราจะขับแมคโครซานี่กันนั่นเองนะทุกคนนะ ดูพี่ไม้เขาจะวางยาเรานะทุกคนนะคือขนขนตาบุกีมาไว้ไง
อะไร บางอะไร บางอะไรแหมโอ้ดูโอ้ทุกคนดูดิน้อยเกมเขาชอบแกล้งผมครับทั้งที่เราไม่เคยแกล้งน้อยเกมเลยอ่ะทุกคน
ฮะ ไม่ได้แก้ ผม ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะทุกคนเนาะโอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมโอ้ไปดูคลิปผมได้นะทุกคนนะเขาวิ่งมาถอดบุ้งกี่ผมครับแม่
บ้าบอคอแตกผมไม่ได้ทำเด้อ
โอ้นิสัยไม่ดีอ่ะทุกคนน้อยเกมนิสัยไม่ดี
เนี่ยต้องมาดูช่องน้อยเกมว่าผมความจริงอยู่ที่ช่องน้อยเกมนะทุกคนนะ
ใช่ครับผมเนี่ยเห็นไหม ไม่ไม่ไม่ดูช่องผมดีกว่าครับเดี๋ยวเจอแน่นอน
เออ
<laughs>
มาดูช่องน้อยเกมได้นะผมก็รูปเหลืองๆเดี๋ยวก็ไปเม้นใต้คลิปของพี่ไม้เองนะทุกคนนะ <laughs>
โอ้โหเกมดูดิพี่เชื่อมบุกี้ไม่ติดเลยว่ะต่อบุกี้ไม่ได้จริงด้วยนะนี่เกมเกมไปทำยังไงวะเนี่ย
เร่งเครื่องแล้วกัน อ๋อผมก็กดตัวคิวนะพี่อ๋อแขนไม่ตรงพี่
ตรงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ย
มันไม่ได้เนี่ยโอ้โหเกมมาถอดของพี่ใส่ไม่ได้เลย
ยกขึ้นพี่ ไหนพี่เดี๋ยวผมไหนผมขอขึ้นหน่อยพี่
อ่าเกมลองใส่ดู
เดี๋ยวผมต่อให้
ได้ไหม
ยังไงพี่
เออได้เลย
พี่ไปงัดมัน <laughs> พี่ไปงัดไอ้ตัวนั้นมันขึ้นเลยพี่มันไม่ตรงล็อกมันนี่มันเลยไม่ได้
เอาเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มงานกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้นะฮะโอ้โหน้อยเกมเขาแบบว่าตักใส่ใกล้จะเต็มแล้วอ่ะดูดิแม
โอ้ยังไม่ถึงไหนเลยพี่
่
อันนี้ชอบเร่งเครื่องเปล่า ใช่ป่ะพี่
เอ้าไปเทข้างรถเฉยเลยอ่ะ
เรียบร้อย
ดูดิ <laughs>
เรียบร้อยพี่ไม้เขาไปหมดแล้วทุกคน
แหม ดูดิดูดิโอ้
เดินหน้าแถบแถบขับแถบไปข้างหน้านิดหน่อยแล้วทุกคนนะ
<laughs> แล้วดูรถเราครับแหม ขยับไปเรื่อยอ่ะ
ผมนี่เล่นโชครถอย่างเดียวเนี่ยแหนบรถแทบจะหักแล้วเนี่ย
ดูรถพี่ซะก่อน ก่อนที่เกมจะว่ารถเกมเนี่ยดูรถพี่ซะก่อนนี่เป็นไง
เอียงแล้วรถพี่ไม้เอียงแล้วทุกคน
<coughs> sorry ครับเสียงแหบ
รถพี่ไม้เอียงมากเลยตอนนี้
<laughs> พี่เทดินเลยเมื่อกี้อ่ะโอ้โห โอ้ยแล้วมันอะไรเนี่ยมันชอบแบบกระโดดไปโน่นจังเลยวะ
<laughs> หินมันแข็งไงพี่ โอเค
ตอนนี้พี่เริ่มสงสัยแล้วว่าพี่เทโดนรถพี่หรือเปล่าเนี่ยทำไมรู้สึกว่ามันไม่เข้าเลยอะ
ไม่ถึงเลยนะพี่ ไม่ถึงนะน่ะ
อะไรไม่รู้อ่ะดูดิเกม
แขนพี่มาไม่ถึงแขนพี่มาไม่ถึงครับผม
พี่ก็ตักอยู่ตรงเนี้ย
งั้นเราไปก่อนแล้วเนอะ
ไปไม่รู้ที่เทอีกอ่ะต่อไปก่อนอ่ะ
ครับ เดี๋ยวไปรอหน้างานเอาก็ได้พี่
โอ้มีการไปรอด้วยครับผมแหมไม่รอไปพร้อมกันแล้ว
เดี๋ยวผมรอปากเมืองพี่รอปากปอไม่รู้ว่าจะปีนไหวไหมเนี่ยตอนเนี้ยใส่มาเยอะเนี่ย
นั่นแหละประเด็น ประเด็นคือจะขึ้นปากเมืองไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ
โอ้ย โอ้พี่ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยลูกพี่ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นโอ้ยไหวอยู่ทุกคนโอ้โห ไปเทตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะทุกคนนะเรามามั่วๆของเราไปนะผมเดี๋ยวเราก็เจอเองนะ อ๋อนี่ไงเราเจอทางเข้าละเออนี่ โอ้โห
ใช่เปล่า
เจอแล้วเนี่ยโอ้โหผมกำลังเข้าไปเทนี่
โอ้โหดูรถเรา
ทอยไว้ใช่ป่ะพี่
อะไรนะ
ทอยไว้ใช่ป่ะพี่
ใช่แล้วรถพี่ติดด้วยอ่ะ
ใน ทอยไว้ตรงไหนพี่ตรงลานลานหินหรือว่าลานหินข้างใน ข้างๆต้นไม้เนี่ยเหรอพี่ กองไว้สต็อกไว้เหรอพี่
มันมันจะมีที่เทอยู่อ่ะที่ทำไว้อยู่อ่ะเห็นไหม โอ้ยว่ะมีแต่เลือกว่ะเฮ้ย
ที่มันที่มันเป็นหลุมลงไปนี่ใช่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ที่มันเป็นร่องอ่ะที่พี่ทำไว้อ่ะ
นี่ครับผมตรงนี้แหละทุกคน
อันนี้เราใส่มาไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวขึ้นปากเหมืองไม่ไหวครับทุกคนก็ดูดิโคตรชันนะฮะ
อ่าคันเขียวครับผมวันนี้ ลุยหน่อยครับผม เจ้าของรถเขาชอบลุยเราก็ลุยตามครับผม โอ้ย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 ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมเท เทผมขยับอย่างยากเลยนี่พี่ตอนเนี้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยไปดิ
โอ้เกมถอยลงเลยเหรอ
ได้พี่ ไม่งั้นมันไม่ถึงกลางบ่อพี่ รถผมมาพี่ มาแล้วรถพี่ไม้มาแล้วทุกคน
เอ้ยอุ้ยโคตรสูงเลยว่ะ
เอ้ยพี่ไม้ใจเย็นพี่โดดไปก่อน โอ้พี่ไม้เขาใส่มาติดเดียวเองนะทุกคนนะ
โอ้กลัวรถไม่ไหวเนาะ
โอ้
<laughs>
ยอมรับสักทีนะพี่ว่ารถผมมันแรงกว่าเออ
มันก็เครื่องเดียวกันอ่ะนะ
เออจริงเหรอแต่คนขับมันคนละระดับไงพี่
เย็ดคนละระดับว่ะโอ้คนขับมีระดับโคตรเอาอ่ะ
<laughs> จะอะไรอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญพี่มันสำคัญที่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยพี่
<laughs> โอเค รอบนี้ไม่ลืมมุกว่ะรอบนี้
<laughs> อ้าวเมื่อกี้ล่าสุดผมหลุดออกมาแล้วไงเห็นป่ะพี่ไมค์เขาชอบวางยาผมมาทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลย
อะไรอ่ะเอ้าพี่ก็มากับเกมเนี่ยพี่จะไปรู้ไหมนี่
ไม่เชื่อผมพี่ไมค์วางยาเราอีกแล้วทุกคนเห็นป่ะ
โอ้โหดูดิ เราไม่เคยแกล้งใครเลยนะทุกคนนะ พี่แต่น้อยเกมที่แกล้งผมนะแม่แล้วมาใส่ร้ายเราอีก
ไม่เชื่อผมให้ให้น้องๆเป็นคนตัดสินใจนะทุกคนนะน้องๆที่ดูคลิป
ใช่ครับ
ชอบพี่ไมค์อยู่ก็เดี๋ยวก็เห็นเองนะผม
ดูคลิปได้เลยครับ ใช่ครับมาดูช่องผมครับผมเห็นแน่นอนครับว่าผมไม่ได้แกล้ง
ไม่งั้น มามาดูช่องไนท์เกมว่าผมว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะทุกคนนะ อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไม่ต่อไม่ได้ละ
เฮ้ยแล้วเราเมื่อกี้ยังอยู่เปล่าวะ
อยู่พี่โอ้โหผมไม่มีเวลาไปแกล้งพี่หรอก มีแต่พี่ชอบแกล้งผม
พี่แกล้งตรงไหนพี่ไม่เคยแกล้งเลย อ่ะขอเอาตรงนี้ละกัน แหม รู้สึกว่าพี่จะเดินช้ามากเลยอะ <laughs>
พี่ไม่เร่ง speed เนาะ เหมือนชีวิตจริงไงพี่เราจะวิ่งตลอดไปก็ไม่ได้นะพี่เนาะ ถ้าเหนื่อยก็พัก เหมือนความรักที่ไม่สมหวังนะพี่ อันนั้นใช่ใช่
อันนี้มุกอะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มุกอะไรนี่มุกไม่หาพาเครียดอีกแล้วว่ะทุกคน
อโมจินยิวใช่ไหมพี่ ดูผมดิผมก็ค่อยๆวางเลยพี่รีบโอ้โหถ้าพี่ไม่รีบนะพี่มันก็ไม่บั๊กหรอกพี่
อ่าค่อยๆวาง อะไรนะ
ถ้าพี่ไม่รีบมันก็ไม่บั๊กหรอกพี่เชื่อผมสิ
ใช่ต้องแบบค่อยๆวางมุกกี้อ่ะแบบเนี้ยเออเนี่ย
ครับผมโอ้ยโอ้ยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย ถอดแท็ดถอดแท็ด เราต้องถอดแท็ดก่อนนะทุกคนนะ อ่าโอเคครับผม
โอเค เต็มแล้วฮะ
ผมกับพี่ไม้ก็สวนทางกันไปนะทุกคนนะ <laughs>
อโดดลงไปครับผมปึ๊บนี่
นี่ปีนปักมาอีกแล้วทุกคน
เพก็เลยครับโอ้โห
อุ้ย
เอาเอาเอาจะปีนเข่าซะแล้วครับผม
โคตรชิลรถผมโคตรชิลพี่ ดูดิ ชิวจัดชิวจัด ก็เดี๋ยว สามพัน sub จะมี mod แจกกันทุกคนนะ ก็อยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักเกมเยอะนะผมให้ถึง สามพัน นะทุกคนนะ
บอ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 
สามพัน ผู้ติดตามแจก mod ไงพี่ โอ้โห พี่ไม่สนับสนุนน้องชายเลยไม่ไหวเลยนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว
อันนี้เราขนาดใส่มาไม่ค่อยเต็มนะเนี่ยทุกคนคือแบบ ขึ้นปากบ่อแทบจะไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหชิลเกินนะพี่ แทบจะไม่ต้องแตะคันเร่งรถผมก็ไปได้พี่ รถผมอะ
รถคนขี้โม <laughs> รถคนขี้โมครับผม
อ้าวนี่ไง พลังโม้ไงพี่พี่ไม่รู้จักเหรอเฮ้ย
โอ้ รถรถคนขี้โมครับผม
ไม่โม้โอ้โหก็ผมพูดความจริงอ่ะคันเร่งแทบไม่แตะผมบอกเลยรถผมโคตรแรง มาผมไปเอาอีกดัมสุดท้ายกันนะทุกคนนะ ก่อนจะลาขอเพียงเวลาสักหน่อย ใช่ป่ะพี่เขาร้องแบบนี้ใช่ป่ะพี่
<laughs> ไม่ใช่
เนาะ <laughs> แต่เขาร้องแบบ
มันติดอะไรเนี่ยโอ้โห <laughs> เหมือนมีคนดึงรถพี่กลับหลังเลยว่ะเกมดูดิอะไรวะ
น้ำมันน้ำมันเป็นท้ายตกไงพี่ท้ายมันจะไปเกาะกับกองหินพี่มันเลยไปแบบนั้น
ใช่ ต้องครับถูกต้อง
เนี่ยผมก็เป็นคนที่มีหลักการคนหนึ่งนะในทีมงานเนี่ย <laughs> มีหลักการไป จะได้ดูจะได้ดู ซาเด็กซาเด็กแหม ครับผม
โอ้เมื่อกี้พี่ว่าจะเหาะลงไปเลยอ่ะเกรงใจ
โอ้พี่ไม้ขับไม่สมจริงนะพี่น้องๆทวงมาเนี่ยผมก็วันนี้ผมขับวันนี้ผมขับสมจริงที่สุดแล้วเนี่ยมือแทบไม่ได้ใช้อ่ะ
เกมใช้อะไร
เออผมใช้ ไม่รู้เหมือนกันพี่ <sighs> ผมไม่เก็ตมุกพี่อ่ะพี่ไม้ เออ ผมใช้อโมจิงเอามาจริงเดียวก็ได้นะพี่ เขาช็อต feel เลยทุกคนเมื่อกี้ช็อต feel เราเลยอะ
กำลังใช้สมาธิอยู่ครับผม
โอ้
โอ้พี่คือแบบโอ้ถ้ามีคนขับแมคโครให้พี่นี่คือจะดีมากเลย
ก็จ้างเสียปาล์มพี่ซื้อแรมให้ปาล์มอันนึงพี่สี่ร้อยกว่าบาทเองพี่เชื่อผม
โอ้ไม่เอาดีกว่าพี่ขับเองดีกว่า
ก็ค่าตัวไงพี่โอ้โหซื้อแรมให้มันเดี๋ยวมันก็เล่นได้เองอะเนาะปาล์มเนาะ
<laughs>
แค่แรมสี่จิกเองพี่สี่ร้อยกว่าบาท ซื้อให้ปาล์มพี่แล้วปาล์มจะกลับมาขับรถแมคโครให้เราดังเดิม ใช่ปาล์มถ้าดูอยู่ก็เม้นมานะ บักคำแหล่เอ้ย ตอนนี้เรานี่ขับโคตรโหดขับโคตรเซียน รถคู่กรรมเรานะผมอันนี้ คู่บารมี
โปรแกรมคูเวน อ๋อจะเต็มแล้วว่ะทุกคน เต็มเร็วว่ะ
อ่าครับผม
อืมเทเลยอีกแล้วอ่ะ
ยังไม่เต็มเลยพี่ตรงท้ายของพี่พี่ยังมันยังไปไม่ถึงเลยนะกองหินนะ
ไม่เป็นไรพี่
ท้ายพี่ยังไม่ไป
พี่พี่ใส่ไม่เยอะไง
หนักหน้าเลยพี่ เราหนักหน้าเลยพี่
ใช่ ไอ้หนังหน้า
เออเอาโชว์เทนะ
โอ้รถกระโดดมากเลย
พี่อย่ารีบดิพี่ถ้าพี่รีบมันก็แบบแบบนั้นพี่พี่ไปดูผมขับซานี่ดิผมยังไม่รีบเลยเนี่ยผมค่อยกระดอกกระดอกให้มันเข้า
เย้ไปแล้วนะครับผม
โอ้พี่ไม้เขายังไม่เต็มลำเลยทุกคนโอ้โห
อุ้ยติดว่ะกำลังจะไปก่อนน้อยเกมที่ติดว่ะ แอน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 
โอเค เราไปสิครับผม ให้มาดับเครื่องรถเรานอกหรือว่าเราดับเองวะจำไม่ได้
โอ้ดับเองนั่นแหละแม่พี่ยังไม่ได้แตะเลย
จริงเหรอพี่โอ้พี่ไม้เขาโอ้โห speed ขึ้นแล้วผม ขึ้นไปแล้วดับเลทนะทุกคนนะ มาผม ไหวไหมเนี่ยเราใส่มาเต็มลำเลยเนี่ยเขาเต็มลำเลย โอ้โหหนักมากเลยนะทุกคนนะรถเฉียวเดี่ยวโคตรตึง โอ้โหโหเฮ้ยเฮ้ยปากบอ ปากบอแทบจะไม่ไหวแล้วพี่รถผมนี่ มาเราไปเทกันดีกว่านะทุกคนนะ เอาพี่ไม้เขาจอดทำอะไรอ่ะ พี่ อ่า
ปึ้ง <laughs> หลบทัน
ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก
<laughs> โอ้
ไม่ได้กินเขาหรอก
โอ้หลบทันแบบโคตรเทพเลยว่ะยอมยอมดอกนี้ผมยอมแล้วครับผมแม่ <laughs> เทพจริง
เออ <laughs> ไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้เทพจริง
<laughs>
<laughs> เทพจริงเทพจริง
ซื้อปุ๊บจบปั๊บอ่ะ โอ้โหระดับเซียนอ่ะผมบอกเลย
โอ้โคตรเทพเลยอ่ะ
ก็รู้อยู่ว่าปรปรมาจารย์เขาขับกันแบบนี้พี่เอาเอาผมทำไมผมโดนดึงไปข้างหลังเอาเอาเอา
ก็นั่นแหละที่พี่บอกอ่ะ
โอเคฝาท้ายมันพาดึงไปนะทุกคนนะ
แม่งรถพี่แม่งโคตรหล่อเลยว่ะ ถ้าได้กระจกนาซาดีๆนะบอกเลยว่าโคตรหล่ออ่ะตอนนี้ไม่มีครับตอนนี้
เอา อ่าเราไปหาพี่ไม้ดีกว่าตามพี่ไม้ไป ตามดักพี่ไม้ไปก่อนนะทุกคนนะ มาแล้วครับ
นี่โอ้โหแม่งเท่จัดนะครับผมเท่จัดนะฮะ แม่ใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
พี่มด นี่พี่มด ผมมาแล้ว โอเค
โอเคปิดคลิปครับผมอ่าใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ผมกับดักเกียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ